สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับผม ผมเชื่อว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านเลยนะครับ ที่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะซื้อเครื่อง PlayStation 5 ในปลายปีนี้หรือเปล่านะครับ เหตุผลหลักๆเนี่ยก็เพราะว่ามันยังไม่มีเกมไหนเลยนะครับ ที่รู้สึกว่าโดนใจน่าเล่น น่าลงทุนซื้อเครื่องมานะครับ หรือว่าแม้แต่ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังเล็งเครื่อง PlayStation 4 อยู่นะครับ นี่ก็อาจจะเป็นข่าวที่ทำให้ตัดสินใจในการซื้อเครื่อง PlayStation 4 ได้ง่ายขึ้นนะครับ ข่าวที่ว่านะครับก็คือทีมพัฒนาเกม Ghost of Tsushima นะครับ Sucker Punch เนี่ยได้ทำการออกมาประกาศแล้วนะครับ ว่าจะทำการอัปเดตเกม Ghost of Tsushima นะทำให้มีโหมดผู้เล่นหลายคนนะครับ โดยเราสามารถเล่นได้กับเพื่อนนะครับ 2-4 คนแบบออนไลน์เลยนะ โดยเป็นการอัปเกรดฟรีๆเลยนะครับ ให้กับเจ้าของ Ghost of Tsushima นะครับบน PlayStation 4 นะ และแน่นอนนะครับว่าถ้าใครเคยจำกันได้นะครับ คุณจิมไรอันเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าทั้ง Ghost of Tsushima นะแล้วก็ The Last of Us Part 2 นะครับ ที่เป็นเกมที่ออกปลายเจน PlayStation 4 มากๆ เมื่อ PlayStation 5 ออกนะครับ ทั้ง 2 เกมนี้เนี่ยจะสามารถเล่นได้บน PlayStation 5 นะครับ ในฐานะเกม PlayStation 5 นะ นั่นหมายความว่ากราฟิกเกมที่งามหยดย้อยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หลายคนสนใจเกมนี้นะครับ ที่ตอนช่วงเปิดตัวเกมนะเมื่อนานมาแล้วนะ ก็จะถูกกลับมานะครับ แสดงผลอย่างเต็มที่บน PlayStation 5 นะ และก็หมายความว่านี่นะครับอาจจะเป็นเกม Exclusive เกมแรกเลยนะครับ ที่เป็น Multiplayer บนเครื่อง PlayStation 5 ให้เราได้เล่นกันแบบลืมวันลืมคืนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูรายละเอียดก่อนนะครับ ว่าโหมดออนไลน์ของ Ghost of Tsushima ที่จะออกมาอัปเดตฟรีเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ โดยที่ข่าวนี้นะครับผมเอามาจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเลยนะครับ PlayStation Blog นะ ชื่อบทความนะครับก็คือ Ghost of Tsushima Legends นะครับจะมาใน PlayStation 4 ฤดูใบไม้ร่วงนะครับปี 2020 ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าน่าจะประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาแถวๆนี้นะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับถ้า Sucker Punch นะครับสามารถพัฒนาเกมนี้นะให้ลง PlayStation 5 ได้นะครับทั้งโหมด Multiplayer แล้วก็ Single Player เนี่ยจะทำให้ยอดขายตอนเปิดตัวของ PlayStation 5 เนี่ยพุ่งกระฉูดกว่าเดิมอีกนะครับ ซึ่งเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ขายดีมากๆนะครับ มียอดขายการันตีมาแล้วบน PlayStation 4 นะฮะ แล้วก็เชื่อว่ามีคนอีกจำนวนมากนะครับที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ หรือว่ารอเล่นบน PlayStation 5 นะ แล้วยิ่งถ้ามีโหมด Multiplayer เข้ามาสมทบแบบนี้เนี่ยทำให้การซื้อเครื่อง PlayStation 5 เพื่อเล่นเกม Ghost of Tsushima Legends เนี่ยก็มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วยแค่ 2 โหมดนี้นะครับ ทั้ง Multiplayer แล้วก็ Single Player เนี่ยอาจจะทำให้เราเล่นได้หลายร้อยชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ Exclusive นะครับที่หาที่อื่นไม่ได้นะ มีเฉพาะบน PlayStation เท่านั้นนะครับ ซึ่ง Ghost of Tsushima Legends นะครับเป็นประสบการณ์ใหม่เอี่ยมเลยนะ ไม่เกี่ยวกับตัวละครจินนะครับ แล้วก็เรื่องราวของพวกเขาในภาคหลักนะครับ แต่เป็นการโฟกัสนะครับที่ 4 นักรบนะครับที่ในที่สุดแล้วเนี่ยก็กลายมาเป็นตำนานนะที่ถูกเล่าขานโดยผู้คนของซูชิมะ ในขณะที่เกมหลักนะครับ Ghost of Tsushima โหมดเล่นคนเดียวนะครับ เน้นไปที่ Open World นะครับ การสำรวจนะเกาะที่สวยงามของซูชิมะนะฮะ Legends นะครับจะมีความเป็นตำนานนะ จะมีความน่ากลัวสยองขวัญหลอกหลอนมากกว่านะครับ โดยสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ศัตรูเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจนะครับ มาจากตำนานนะ แล้วก็เรื่องเล่าพื้นถิ่นของญี่ปุ่นนะครับ โดยการเล่นนะครับ เน้นไปที่การร่วมมือกันนะครับ แล้วก็ความแอคชั่นนะ โดยคุณ Darren Bridges นะครับ ซึ่งเป็น Senior Game Designer ของ Sucker Punch เนี่ยก็บอกว่า พวกเขานะครับทำการออกแบบ Legends เนี่ยนะครับสำหรับการเล่นแบบ Co-op นะ ก็คือการเล่นแบบช่วยเหลือกันนะครับ ซึ่งเราจะสามารถนะเล่นกับเพื่อนนะครับ หรือว่าคนอื่นๆก็ได้นะครับ ผ่านระบบ Online Matchmaking นะ สามารถเล่นเป็นกลุ่มนะครับ 2-4 คนนะ โดยจะมี 4 คลาสให้เราเลือกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า 4 คลาสนี้เนี่ยก็ต้องมี ability ที่ต่างกันนะครับ ก็มีซามูไรนะครับ มี Hunter นะ Hunter ก็นายพรานนะครับ ผมมีโรนินนะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นนักสู้นอกสังกัดนะ แล้วก็มี Assassin นะครับ ก็คือนักฆ่านะ เน้นการลอบเร้นนะครับ ซึ่งการใช้คลาสต่างกันนะครับ ก็จะมีความสามารถนะ แล้วก็มีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันนะ ซึ่งเขาจะเปิดเผยในภายหลังนะฮะ ซึ่งถ้าเราเล่น 2 คนนะครับ จะมีโหมดที่เรียกว่า Co-op Story Mission นะครับ เป็นโหมดเนื้อเรื่องที่หลากหลายนะครับ มีหลาย mission ให้เราเลือกนะครับ สามารถเล่นได้กับเพื่อน 2 คนนะฮะ ซึ่งความยากเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ จากโหมดการเล่นคนเดียวนะ โดยเขาบอกว่าโหมดนี้นะครับถูกสร้างนะบนพื้นฐานนะครับของการรบจากโหมด Single Player นะฮะ แต่ว่าจะมีการหักมุมมากกว่านะครับ แล้วก็ต้องการการเล่นนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกันนะฮะถึงจะผ่านไปได้ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องที่ว่าเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องใหม่เอี่ยมเลย หรือว่ามันเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่มีส่วนหนึ่งมาจากตัว Single Player นั่นแหละ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับ เพิ่มเติมหักมุมนะ แล้วก็เพิ่มมิติของตัวความเป็น folklore นะครับ ความเป็นเรื่องเล่าปรัมปราเข้าไปในฉากเดิม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นยังไงก็น่าสนใจทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าก็จะมีกิจกรรมทำกับเพื่อนนะ ทุกค่ำคืน <laughs> ถ้าเล่นกัน 4 คนนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Wave Based Survival Missions นะครับ มันก็คือการที่ศัตรูนะครับ จู่โจมถาโถมเข้ามาเป็นระลอกระลอกนะครับ เป็นคลื่นเป็นคลื่นนะ ไปเรื่อยๆนะ เราก็ต้องทำการมีชีวิตรอดนะครับ สู้กับศัตรูนะครับ แอคชั่นฟันเละนะ อยู่ไปจน wave ของศัตรูหมดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการต่อสู้นะครับ กับศัตรูที่มีความหินสุดๆนะครับ ที่ซูชิมะมีนะครับ แล้วก็มีการรวมศัตรูใหม่นะครับ ที่เรียกว่า Oni Enemies ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีพลังเหนือธรรมชาติ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับ ทั้งโหมดที่เป็นเนื้อเรื่องนะ แล้วก็โหมดที่เอาตัวรอดนะครับ มีชีวิตรอดไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเราทำสำเร็จนะครับ เราก็จะได้เกียร์นะ เราก็จะได้อุปกรณ์นะครับ มาแต่งตัวนะครับ อัพเวล ซึ่งความสนุกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะสามารถที่จะอัพเวลนะครับ หาเกราะ หามีด หาหมวกนะครับ หาชุดเท่ๆ พลังสูงๆเนี่ยมาใส่ได้ไม่รู้จบนะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อนนะครับวนไปเรื่อยๆได้ ยิ่งความยากมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ของที่เราได้เนี่ยมันก็จะสูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ มูลค่าเนี่ยมันก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะ ซึ่งก็เป็นโมเดลนะครับที่เกมหลังๆเนี่ยใช้กันเยอะนะครับ ถ้าใครคุ้นกับ Shooter Looters นะครับ อย่าง Destiny นะ หรือว่าอย่าง The Division นะครับ ก็ใช้โมเดลนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ทำให้เราเล่นได้ไม่รู้จบนะครับ ไปเรื่อยๆ ไม่รู้เบื่อนะฮะ แล้วก็เป็นเหมือนกับพักผ่อนนะ คุยกับเพื่อนไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ ใช้เวลาร่วมกันนะ ไม่เท่านั้นนะครับ ถ้าเราสามารถเล่นโหมด Survival ได้นะครับ แล้วก็สามารถเล่นโหมดเนื้อเรื่องได้เนี่ย เขายังจะมีโหมด Raid นะครับ Raid นะ ก็คือเป็นโหมดที่ รวมกัน 4 คนนะครับ ฟันฝ่านรกนะ เพราะมันจะต้องยากมากนะครับผม เขาบอกว่าเป็น Challenge นะครับ เป็นความท้าทายนะที่โหดเหี้ยมนะครับ แล้วก็เจอศัตรูเนี่ยที่มีความน่ากลัวยิ่ง ซึ่งแน่นอนว่าของที่ได้เนี่ยก็จะเป็นของที่ดีสุดๆเลย นี่คือ 3 โหมดใหม่นะครับใน Online Multiplayer นะที่ผู้เล่น Ghost of Tsushima นะครับจะได้รับฟรีๆเลยนะ ถ้าเป็นเจ้าของเกมนะฮะ พอได้ยินอย่างนี้แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นมากๆนะ เพราะว่าเกม Ghost of Tsushima สำหรับผมนะครับ ที่ไปยืมเกมเพื่อนมาเล่นแล้วยังไม่ได้คืนเนี่ยยังอยู่ที่คอนโดอยู่เลยเนี่ย มันมีข้อดีหลายอย่างมากเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือว่าเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับ ลองคิดว่าเราจะได้เล่นเกม Online Multiplayer นะ ที่เป็นภาษาไทยนะ ที่เราเข้าใจในทุกประโยคนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับเรามากๆนะครับ แล้วก็เป็นสุดยอดประสบการณ์ PlayStation เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับหลายคนนะ รวมถึงตัวผมด้วยนะ ที่รู้สึกว่าตัวละครนะครับ หรือว่าเนื้อเรื่องของ Ghost of Tsushima เนี่ยมันแบนๆไปหน่อยเนี่ย ไม่ค่อยน่าดึงดูดนะฮะ การที่เกมนะครับมาพร้อมกับโหมด Multiplayer ออนไลน์นะครับ ให้เราเลือกคลาสได้ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องอนุญาตให้เราสร้างตัวเราขึ้นมานะครับ ก็เชื่อว่าจะเหมาะกับหลายๆคนนะครับ รวมไปถึงผมด้วยนะ ที่เวลาเล่นเกมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากเป็นตัวละครที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ ไม่อยากไปรับบทเป็นตัวละครอื่นเท่าไหร่นะ เพราะก็รู้สึกว่ามันจะอินกว่าฟินกว่านะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แล้วโหมดเล่นหลายคนออนไลน์เนี่ย น่าจะดึงจุดเด่นของ Ghost of Tsushima ออกมามากที่สุดนะครับ นั่นก็คือความแอคชั่นนะครับ แล้วก็ความเก็บของอัปเกรดอัพเวลไปเรื่อยๆนะ เกมนี้นะครับ ถ้าเกิดเล่นตอนแรกๆเนี่ยจะรู้สึกขัดใจอยู่นิดหน่อยนะ เพราะอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นนะครับ กับระบบการบังคับนะ แต่ถ้าเกิดเล่นไปสักระยะนะครับ แล้วคุ้นนะกับคอนเซปต์ของการบังคับของเกมนะครับ คุ้นกับปุ่ม แล้วก็คุ้นกับวิธีการที่เขาอยากจะให้เราบังคับเกมนะครับ เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่แอคชั่นมันระเบิดเกมหนึ่งเลยนะครับ ผมเชื่อว่ามีคนจำนวนมากเลยนะครับที่เล่นเกมนี้นะโดยที่ไม่สนใจเนื้อเรื่องนะครับก็คือว่าบุกตะลุยนะเพื่อเก็บของนะครับอัปเกรดชุดเกราะนะ อัปเกรดอาวุธนะครับหรือว่าทำ side quest ไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าระบบความแอคชั่นนะแล้วก็ความอัปเกรดของเกมเนี่ยมันก็สนุกดีนะครับทำให้เราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับติดงอมแงมเลย ลองคิดดูนะครับว่ามันจะดีแค่ไหนนะถ้าเราสามารถตะลุยนะครับไปอัพเวลอัพของได้โดยที่คุยกับเพื่อนเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมรอลุ้นนะให้เขาทำโหมดนี้ทันนะครับก่อน PlayStation 5 ออกนะ เพราะผมยังมีความเชื่อนะครับว่าจริงๆแล้วเกม Ghost of Tsushima เนี่ยถูกออกแบบนะครับมาให้เล่นกับเครื่อง PlayStation 5 จากหลักฐานของตัวกราฟิกที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะ แล้วยิ่งถ้าได้โหมด Online Multiplayer มาสมทบอีกเนี่ยก็จะทำให้เกมนี้เนี่ยสมบูรณ์มากๆนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลย น่าซื้อทั้งเกมนะครับแล้วก็น่าซื้อทั้งเครื่องเลยนะเรียกได้ว่าซื้อ PlayStation 5 มา 1 เครื่องนะครับแล้วก็ซื้อเกมนี้มาเกมเดียวเนี่ยก็สามารถเล่นได้หลายร้อยชั่วโมงเลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องเหลือบสายตานะไปดูเกมอื่นเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่านะครับทีม Sucker Punch เนี่ยไม่สามารถทำเกมนี้นะครับให้ลง PlayStation 5 ได้ทันนะครับตอนเปิดตัวในปลายปีเนี่ยเราก็ยังสามารถเล่นเกมนี้นะครับบนเครื่อง PlayStation 5 นะในฐานะเกม PlayStation 4 นะซึ่งเชื่อว่าเขาก็ต้องมีแพทช์อะไรนะครับที่ออกมาอัปเกรดกราฟิกนะอาจจะไม่ได้มากเหมือนกับเล่นมาในฐานะเกม PlayStation 5 นะครับแต่ก็มากพอนะครับที่ทำให้กราฟิกเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับดีขึ้นประมาณหนึ่ง แล้วนี่นะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่เกมนะที่เป็นเกม Exclusive ของ Sony นะครับที่มีโหมด Multiplayer นะ สำหรับผมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นไปคืนเพื่อนนะแล้วผมคงซื้อเกมนี้อีกรอบในแบบดิจิตอลนะครับเพราะว่าจะได้เอามาแชร์กับเนโกะนะครับน้องสาวด้วยนะเพื่อจะรอพร้อมเล่นโหมด Co-op นี้ไปด้วยกันนะครับ อ้อก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเมื่อเราเล่นแบบ Multiplayer นะก็ต้องการ PlayStation Plus ในการเล่นด้วยนะครับ คุณคิดยังไงกับโหมดใหม่ของเกม Ghost of Tsushima บ้างครับการออกมานะครับของโหมดนี้เนี่ยทำให้คุณตัดสินใจซื้อเครื่อง PlayStation 5 หรือว่าเครื่อง PlayStation 4 ได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ คิดเห็นยังไงก็แบ่งปันกันมาได้สนุกๆครับผม ถ้าอยากสนับสนุนช่องแมวนูนนะครับสามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะครับผมเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นนะครับก็จะทำให้แมวนูนนะครับมีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อๆไปนะ ถ้าติดตามแมวนูนแบบเจาะลึกนะครับสามารถเข้าไปในเพจแมวนูนยูทูบเบอร์นะครับที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะนะครับช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะครับผมแมวนูนนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ